สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา มาทำข้อตกลงกันก่อนนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมาตั้งนะคะ เป็นการอ้างอิงในการพยากรณ์ดวงรวมของชาวราศีแต่ละราศี ดังนั้นเปิดใจกว้างๆฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เข้าสู่ดวงความรักรายเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพยากรณ์ในเกณฑ์ของคนที่ปรารถนารอรักเก่า 3 ราศีเด่นๆที่เป็นเกณฑ์รักเก่ากลับเข้ามาในพลังงานของการพยากรณ์ในคลิปนี้ และถ้าคนใดก็ตามนะคะปรารถนาในความสัมพันธ์ใหม่ๆ รักใหม่ๆ 6 ราศีที่เกี่ยวพันและอาจจะเป็นคนในอนาคตให้กับคุณ การพยากรณ์ก็ขึ้นอยู่กับคลิปนี้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปว่ากันนะ สวัสดีจ้าสาวๆหนุ่มๆนะคะ ราศีพฤษภนะคะ เข้าสู่เกณฑ์ความรักรายเดือนกันแล้วนะคะ กับเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2568 คนที่อยู่ในเกณฑ์ลัคนาราศีพฤษภฟังไปด้วยกันได้นะคะ นี่คือภาพไพ่ของคุณนะ หวานโรแมนติกสุดๆเลยนะคะ Real feeling นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ คุณเป็นคนรักใครแล้วรักจริง เอาอย่างนี้ก่อนเราจะไปฟัง 3 ราศีรักเก่าที่คุณกำลังลุ้นอยู่ในใจกับ 6 ราศีรักใหม่บางทีคุณอาจกำลังศึกษากันอยู่ก็ได้ คุณมาดูพื้นดวงของคุณกันก่อนนะคะ พื้นดวงของชาวราศีพฤษภเนี่ยต้องยอมรับว่าคุณเป็นคนรักใครแล้วรักจริง ทุ่มเท แล้วก็เป็นคนที่คาดหวังความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์นะคะ เวลาที่เรารักใครสักคนเรามีความคาดหวังอยู่แล้ว แต่ในความคาดหวังเราลืมไปว่าบททดสอบแห่งความรักมันก็เดินตามควบคู่กันมาเช่นเดียวกัน คุณเป็นคนคิดมากเรื่องความรัก เพราะว่าคุณเป็นคนทุ่มเท แล้วถามว่าคุณผิดไหมคุณไม่ผิด แต่เวลาที่คุณรักใครสักคนในอดีตที่ผ่านมา เมื่อเขาทุ่มเทได้ไม่เท่าคุณ คุณก็จะเครียด แล้วคุณก็จะเขาเรียกว่าอะไร จะนอย จะเก็บไปทุกข์และความคาดหวังของคุณก็จะกลายเป็นกดดันเขา บางคำพูดก็อาจจะพูดว่าฉันรักคุณมากนะ ทำไมคุณรักฉันน้อย น้อยกว่าที่ฉันรัก ระมัดระวังคนที่ใช้คำนี้ เขาไม่ได้บังคับเราให้เราทุ่มเทขนาดนี้ แต่ว่าเราเป็นนิสัยของคนรักที่ชอบทุ่มเทค่ะ ดังนั้นนะคะ คนโบราณเขาจึงเตือนว่า เวลารักใคร ต้องเผื่อใจ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความสุข ความทุกข์มันจะมารอที่เราปลายฟ้าค่ะ แล้วมันจะวนเวียนเป็นวัฏจักร มันถึงจะมีพวกปีอาถรรพ์ของความสัมพันธ์ไงคะ อันนี้แอบคุยนานนิดนึง เพราะว่าชาวราศีพฤษภเป็นคนรักใครรักจริง แล้วเป็นคนรักคนยาก แต่พอรักแล้วอ่ะ มักทุ่มให้ทั้งใจ ปฏิบัติอย่างดี ดูแลอย่างดี จนตัวเองกลับอยากได้กลับคืนมา ซึ่งบางทีนิสัยคนเรามันไม่เหมือนกัน ไม่เป็นไรค่ะ สำหรับคนที่คาดหวังอยากจะเจอความสัมพันธ์เก่า 3 ราศีดังต่อไปนี้นะคะ คือ เป็นคนราศีมีนนะคะ ราศีพิจิก ราศีกรกฎ 3 ราศีนี้เป็นพลังงานของความรักเก่าที่คุณยังลืมไม่ลง อาจจะเป็นเพราะความผูกพันกันมานานหรือบางคน อาจจะรู้สึกว่าเราเคยทำดีที่สุดต่อกันจนฝังใจ หรือเราอาจจะเป็นรักแรกของกันและกัน ความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณยังรู้สึกอยู่ นะคะ และคุณก็เชื่อว่าเขาก็ยังคงรู้สึกเช่นเดียวกัน แอบดีใจด้วย ถ้าคุณรอเกณฑ์3ราศีนี้ แล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นพลังงานที่จูนติดกับดวงชะตาที่ใครก็ตามมาเจอคลิปนี้ เพราะมองว่าความรักยังทำงาน กิเลสยังทำงาน ความพิศวาสยังทำงาน ความรัก ความลุ่มหลง ความรักความปรารถนา ยังคงมีความต้องการซึ่งกันและกัน คู่นี้มีเกณฑ์กลับคืนมาค่ะ เพียงแต่ต้องลุ้นดูนะคะ ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าจะต้องเป็นเดือนนี้ แต่จะมีจุดเชื่อมโยง มีการติดต่อกัน ผ่านโลกออนไลน์ การส่องกัน การคุยกัน การถามสารทุกข์สุขดิบ ยังคงจะมีเกณฑ์เกิดขึ้น ใครเกิดขึ้นแล้ว มีโอกาส return แล้วนะคะ แต่ใครยังไม่เกิดขึ้นรอลุ้นค่ะ เขาอาจจะส่องเราอยู่ก็ได้นะคะการกลับมาครั้งนี้ของเขามีความจริงจังที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง และก็อยากจะทำข้อตกลงแห่งเขาเรียกพันธสัญญาใจอะว่าการกลับมาครั้งนี้เขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อเรา และอยากให้เราเนี่ยเป็นยังไงเพื่อเขานะคะ เพราะเขาก็รู้สึกว่าคุณน่ะเต็มที่กับเขาจริงๆ คงไม่มีใครทำได้หรือว่ารักเขาเท่าคุณอีกแล้ว สิ่งที่คุณทำมันก็ส่งผลดีค่ะ แต่ในขณะเดียวกันในวันที่เลิกคุณก็เจ็บปางตาย ดังนั้น ถ้าคุณรอความสัมพันธ์3ราศีนี้อยู่มีเกณฑ์กลับมาค่ะ และมีเกณฑ์กลับมาแบบผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์กลับมาแบบคนมีความคิด มีเกณฑ์กลับมาอยากให้ความรักกลับมาเหมือนเดิมและมั่นคง และดีไม่ดีอาจจะก้าวเดินต่อไป ถึงคำว่าอนาคตร่วมกัน แต่นักพยากรณ์อยากจะบอกแบบนี้ค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะลุ้นแทบใจจะขาดก็ได้ แต่อยากให้เผื่อการลุ้นไปอีก4เดือนนะคะ เดือนนี้แล้วบวกไปอีกนะคะ เดือนนี้คือเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหาไปจนถึงสิงหาเป็นช่วงเวลาของพลังงานของคุณจูนติดกันและลุ้น return ได้ค่ะอ่ะดีใจด้วยนะคะกับคนที่รอรักเก่าคุณเข้าเกณฑ์ลุ้น return ค่ะไปต่อค่ะ บางคนบอกว่าไม่อยาก return แล้วค่ะเลิกกันมานานแล้วนะคะชะตาดวงคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะแล้วทุกคนก็มีสิทธิ์เจอได้มากกว่าคลิปนี้อ่ะคนที่ปรารถนาในเกณฑ์รักใหม่นะคะคนที่ปรารถนาในเกณฑ์รักใหม่อย่างที่บอกค่ะพื้นดวงของคุณนะเป็นคนที่คิดมากเรื่องของความรักต่อให้คุณพร้อมที่จะเปิดใจมีรักใหม่คุณก็หวาดเสียวใจเสียคิดมากคือมันมีความรู้สึก เต็มไปหมดนะคะพอจะมีรักใหม่เขามาดีไหมเขาเป็นคนดีหรือเปล่าเขาจะโอเคไหมแล้วถ้าเรารักเขาเราทุ่มเทแล้วเขาจะผลักอกเราไหมนี่คือสิ่งที่บล็อกคุณตั้งแต่เริ่มต้นนะคะอ่ะถ้าคุณกำลังคุยกับ6ราศีนี้อยู่ขอให้คุณเปิดใจแล้วคุยกันแบบเพื่อนอย่างสบายๆไปก่อนก็ได้จนกว่าคุณจะคลายกังวลนะคะ6ราศีดังต่อไปนี้ค่ะเป็นเกณฑ์รักใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณได้แก่ราศีเมถุนราศีตุลและก็ราศีกุมนะคะราศีมังกรราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันค่ะ6ราศีนี้เป็นเกณฑ์พลังงานการสื่อสารความสัมพันธ์ครั้งใหม่ให้กับคุณแต่เป็นการแบบคุยกันแบบยักแย่ยักยันนะแบบกัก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 ดูดูกันไปนะคะเพราะว่าประสบการณ์ความรักของฝ่ายตัวเองเนี่ยฝ่ายชาวราศีพฤษภอาจจะยังไม่พร้อมหรือเปล่านะคะ เพราะว่าจริงๆคุณใจนึงคุณอาจจะพร้อมมีรักอะแต่ประสบการณ์ความรักและความเป็นตัวของคุณอะมันอาจจะทำให้คุณกังวลเวลาที่จะมีรักใหม่เพราะฉะนั้นคุณต้องตกลงกับตัวเองว่าเราจะไม่แฮงแมนนะเราจะไม่เอาอดีตมาปิดกั้นความสัมพันธ์ใหม่หรือทำให้ความสัมพันธ์ใหม่ดูไม่มีความสุขเราจะไม่เอาอดีตของคนคนหนึ่งมาเปรียบเทียบกับคนใหม่ที่เป็นคนใหม่คุณต้องตกลงกับตัวเองแล้วคุณจะได้เจอความสัมพันธ์ที่เป็น real feeling ก็คือเป็นความสัมพันธ์อย่างจริงจังและจริงใจ คุณมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขและคุณก็มีสิทธิ์ที่จะผิดหวังนะคะดังนั้นมันคือความรักและการเรียนรู้ความสัมพันธ์ในการเข้ามาของความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของคุณเนี่ยยังอยู่ของการเรียนรู้การบล็อกตัวเองการค่อยๆเรียนรู้ไปการสืบเสาะแสวงหาข้อมูลเชิงลับๆที่เกี่ยวกับเขาเช่นไปส่องเฟซเขาไปส่องเฟซเขาย้อนกลับไป IG Twitter TikTok โซเชียลอะไรที่เกี่ยวพันกับเขาคุณจะพยายามไปส่องและเก็บข้อมูลให้มากที่สุด ก็ดีค่ะเพราะว่าคุณเป็นแบบนี้อยู่แล้วและคุณก็อยากจะพบเจอเขาจริงๆแล้วคุณกับเขาอ่ะจะมักจะมองตัวเองไว้แบบว่าคุยกันไปเรื่อยๆก่อนดูดูกันไปมีโอกาสเกิดขึ้นค่ะเกณฑ์ความสัมพันธ์เจอกันแบบไหนน่าจะมีการเจอกันด้วยความบังเอิญนะคะ มาอาจจะมาจากสถานที่ที่เกี่ยวกับ business การทำงานนะคะแหล่งทำงานกับ2เกี่ยวพันกับเรื่องการไปแฮงเอาท์หรือว่าการไป ไปกินเลี้ยงสังสรรค์แบบ outdoor แบบไปกินร้านอาหารแบบ open air อย่างเงี้ยค่ะนะคะ หรือไปร้านเบเกอรี่ หรือคุณอาจจะไปการตั้งแคมป์ไปเที่ยวตามรีสอร์ทสวนเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์พบเจอได้ และสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่านิสัยใจคอของเขาก็เหมือนคุณนั่นแหละค่ะ เป็นคนตรงไปตรงมานะ แต่เขาเป็นคนที่ตรงแล้วพูด แต่คุณตรงแล้วเก็บนะ เขาเป็นคนตรงไปตรงมาพูดตรงๆนะคะชอบก็บอกชอบ ไม่ชอบก็ไม่ชอบนะคะ และเป็นคนจริงจังกับชีวิตทุกรูปแบบ จริงจังในการหางาน จริงจังในการหาเงิน จริงจังในการบริหารงานของตัวเอง มีโอกาสที่จะเป็นเจ้าของกิจการหรือเป็นหัวหน้า เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานเขาอยู่ในตำแหน่ง King of Swords นั่นถือว่าดีนะ เป็นตำแหน่งของราชาเชียว เพราะฉะนั้นตำแหน่งงานเขาดี และมีความรับผิดชอบสูง ก็เลยจะซีเรียสมากเลยกลายเป็นคนซีเรียสนะคะ แต่คุณอาจจะเจอเขาในช่วงเวลาที่เขาพักผ่อนและ relax จริงๆ ก็บอกแล้วร้านอาหารดังๆ ร้านอาหาร in trend รีเมนเต็กสวนอาหารเงียบๆ อะไรแบบนี้ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินไม่ต้องห่วงค่ะ โคตรทำงานเก่ง มีรายได้มากกว่า 1 ช่องทางค่ะ หาเงินเก่งเป็นที่สุดนะคะ แต่เป็นคนที่กินแบบสบายๆ กินต้องอร่อย แพงไม่ว่าต้องอร่อย แต่ถ้าไม่อร่อยแล้วเขาจะหงุดหงิด อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ คนที่เข้ามาจีบคุณนะ มาฟังขนาดนี้แล้วเริ่มกลัวขยาดนะ อย่าไปกลัวค่ะ ถ้าคุยแล้วไปต่อไม่ไหวก็แค่เป็นเพื่อนกันนะ ถ้าไม่อยากเป็นเพื่อนเขาก็แค่หยุดติดต่อแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีสิทธิ์เปิดใจรับความสัมพันธ์ใหม่ๆ โดยการที่คุณจะต้องตกลงกับตัวเองว่าฉันพร้อม เขาจะมาความสัมพันธ์ครั้งใหม่จะเป็นคนนิสัยใจคอยังไง ก็เรียนรู้ ถ้าใช่ก็ไปต่อ ถ้าไม่ใช่ก็หยุด และอย่าเปรียบเทียบความสัมพันธ์ อย่าไปคิดว่าคนนี้จะต้องทำเหมือนคนในอดีต เอาเป็นว่าคนละคนคุณจะได้มีการเริ่มต้นสตาร์ทณจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ นี่คือสิ่งที่อยากจะสื่อสาร และเมื่อไหร่ที่คุณคุยกับเขาจนมั่นใจ คุณจะทุ่มเทใจก็ไม่แปลกค่ะ เพราะเราเป็นคนรักใครรักจริงอยู่แล้ว ส่วนใครก็ตามที่เจอคลิปนี้ด้วยความบังเอิญแล้วบอกว่า โอ้โห สงสัยจะไม่เข้าเกณฑ์ ไม่ต้องกังวลค่ะ แนะนำการบริจาคทานนะคะ คุณถ้ามีโอกาสเนาะ คุณทำบุญด้วยน้ำค่ะ หรือไปบริจาคน้ำตามมูลนิธิ หรืออาจจะร่วมสมทบทุนนะคะ บริจาคอะไรก็ตาม แล้วก็ให้อนุโมทนาว่า ขอให้เงินก้อนนี้ที่เราโอนไป 9 บาท 10 บาทเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของ น้ำนะเป็นส่วนหนึ่งของน้ำดื่มที่บริสุทธิ์นะคะ ก็ทำได้ แล้วก็หรือไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ก็อาจจะทำให้เขาเรียกว่าเป็นเสริมสิริมงคลนะคะ และอาจจะทำให้ความรักของคุณมันสว่าง สดชื่น แจ่มใส และใจคุณก็ผ่องใส สดชื่นนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียส ไม่ต้องกังวลกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ และอย่ากลัวค่ะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีแยกคลิป ที่พยากรณ์เกี่ยวกับดาวตีเทพในการยกย้ายเข้าเดือนพฤษภานี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะ